สวัสดีค่ะ พบกับหยก Play Puzzle อีกแล้วเนาะ วันนี้เขาเนี่ยจะมารีวิวหนังสือการ์ตูน Attack on Titan เนาะ เล่มที่ สามสิบสาม เนาะ เป็นเล่มที่ก่อนจบเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันเลยเนาะว่า เนื้อหาข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่สปอยเนาะ แค่ให้ดูรูปเล่มเฉยๆว่า โอเคหรือเปล่าที่จะซื้อเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวขอแกะเลยแล้วกันเนาะ การแพ็คอะไรก็ถือว่าโอเคนะ ก็โอเคอยู่ดี นี่ อันนี้ก็จะเป็น นี่ นี่ อันนี้ปกหลังเนาะ ปกหน้า นี่ไง ปกหน้าอย่างเท่เลย เป็นรูปแบบเอเรน กำลังไงนู้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกระดาษเนาะ เนื้อกระดาษเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า อันนี้ก็คือหยาบ หยาบนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขอรูป แต่เขาลองรูปแล้วมันก็ไม่ได้ติดมือนะ แต่ว่าเนื้อกระดาษเนี่ยอยากให้ไปปรับนิดหน่อยเนาะ อยากให้ได้แบบกระดาษที่มันดีกว่านี้นิดนึงเนาะ กระดาษนี้มันค่อนข้างจะแบบว่า มันหนาแล้วมันค่อนข้างจะแบบ จับแล้วมัน มันไม่ค่อยลื่นมือเท่าไหร่เนาะ แต่ภาพรวมของการแปลหรือว่าอะไรก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่า แย่อะไรเลยเนาะ มีตัง ออกก่อน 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 น้องอยากออกกล้องด้วย น้องอยากออกกล้องด้วย นี่ก็เนื้อหาอะไรเนี่ยก็ ก็โอเคเนาะ ไม่ได้แย่เลยเนาะ อันนี้ขอเปิดแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ตัว หนังสือข้างในเนี่ย เป็นแบบนี้นะ เล่มออกสีชมพูชมพูนิดนึง ก็โอเคนะ แต่ถ้าอยากให้ปรับก็คงอยากให้ปรับเรื่องกระดาษนั่นแหละ แล้วก็ราคาก็ ราคาแค่แบบประมาณ เก้าสิบ เนาะ รู้สึกว่าสำนักนี้เป็นสำนักพิมพ์ที่แบบว่าขึ้นราคาหนังสือการ์ตูนแบบเยอะมากเลย เล่มก่อนหน้านี้รู้สึกว่า น่าจะถูกกว่านี้นะ แต่อันนี้แบบเรื่องราคานี่คือขึ้นพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดทุก ทุกอนุภาพเลยเนาะ แต่ภาพรวมอะ ถ้าสำหรับเขาอะ เขาว่ามันก็ โอเค ในระดับหนึ่งเลยเนาะ ยังไงเขาก็ ขอจบการรีวิวหนังสือไว้เพียงเท่านี้นะ พวกสีปกอะไรเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเนาะโดยรวม แต่เรื่องราคาเนี่ยขึ้นตลอดเลยเนาะ ยังไงก็ขอช่วยฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วว่ายังไงก็ ไม่ว่ายังไงก็มาติดตามเขาด้วยนะ ขอบ ขอบคุณค่ะ ไหนสวัสดีเขาหน่อยสิลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นเด็กดีนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยมารีวิวให้ใหม่เนาะ <laughs> น้องกวน โอ้ยเจ็บ
เจ็บมากเลย
เจ็บมากเลย
แค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะ
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะ